การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเพื่อนหาผลประโยชน์กับคุณแม่แสนเข้มงวด สำหรับแนวที่ไม่ใช่แนวทั่วไปย้ายไปอยู่ที่ช่องนี้ ซึ่งเป็นแนวสำหรับอายุ 13 ปีขึ้นไปค่ะ และแนวทั่วไปของช่องหลักในวันนี้ก็มาจาก2หัวข้อนี้เลยค่ะ พวกนาย เราคงต้องกลับก่อนนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีปัญหากับแม่น่ะ
โธ่โธ่อะไรกัน ไอ้กองพล ไอ้ลูกแหง่เอ้ย
โทษที ไว้เจอกันที่โรงเรียนก็แล้วกัน
นี่สโหนเราอยากเอากลับบ้านอีกชุดหนึ่งน่ะ เธอจ่ายให้หน่อยนะ เราก็เหมือนกันสโหนถ้าที่บ้านเขารู้ว่าเรามากิน แล้วเขาไม่ได้กินน่ะ เขาคงบ่นแย่
จ้าจ้าเดี๋ยวเราออกให้ทั้งสองคนเลย แม่ของฉันเป็นแม่บ้านฝรั่งเงินเดือนหลายหมื่น เพื่อนเพื่อนผู้หญิงก็เลยมักจะมาขอนู่นขอนี่กับฉันแบบนี้ประจำกองพล แม่เคยบอกแล้วไงว่าอย่ากลับบ้านเลย2 ทุ่ม ขอโทษครับแม่ พอดีว่าพอติวเสร็จเพื่อนเพื่อนเขาก็ชวนไปกินชาบูกันน่ะ ลูกก็รู้ว่าแม่ไม่ชอบให้ทำอะไรไร้สาระ ญาติเราเป็นถึงครูบาอาจารย์ แม่อยากให้เราเป็นตัวอย่างที่ดี ครับแม่ วันอื่นผมจะไม่กลับดึกจนแม่ปิดไฟหมดบ้านแล้วแบบนี้
อ้าวสโหนอรุณสวัสดิ์มาพอดี เธอเติมเกมให้เราหน่อยดี
ที่ฉันตามใจเพื่อนขนาดนี้ก็เพราะกลัวจะไม่มีใครนั่งกินข้าวด้วย
เฮ้ยกองพล วันเสาร์มาเล่นเกมที่บ้านเราเปล่า
โทษทีนะ ต้องอยู่บ้านอ่านหนังสือไปไม่ได้หรอกว่ะ
เฮ้ย เพื่อนเรามีแม่เข้มงวดชะมัด
แต่ละคนก็มีความทุกข์ในรูปแบบที่ต่างกันไปสินะ หมอนั่นได้เพื่อนดี แต่ว่าดันมีแม่ที่เข้มงวด ส่วนเราเพื่อนหาผลประโยชน์อย่างเดียวเลย
นี่สโหนวันนี้ช่วยออกค่าข้าวให้เราหน่อยดิ เราลืมกระเป๋าตังค์น่ะ
จ้ะ ต้องนั่งด้วยกันอยู่แล้วนี่อยู่นี่เอง เราไม่เห็นเธอที่โรงอาหาร ก็เลยมาดู เราลืมทำการบ้านน่ะ ข้อมือเราเจ็บ เราปั่นงานไม่ทันแน่ สโหน เธอปลอมลายมือได้นี่ ช่วยเราหน่อย
เธออย่าคิดว่าครูจะไม่รู้ว่านี่เป็นลายมือเธอ
ขอโทษค่ะพอดีเพื่อนบอกว่าเจ็บข้อมือหนูก็เลย
งานของเขาการบ้านเขาก็ควรให้เขาทำเองจำไว้
ค่ะหนูจะไม่ให้มันเกิดแบบนี้อีก ก็ไม่ใช่ฉันจะดูไม่ออกแต่ว่าฉันกลัวกลัวการนั่งคนเดียวกลัวการไม่มีเพื่อน อ้าวนึกว่าใครต๋องมาทำงานโบกรถที่ร้านอาหารร้านนี้เหรอ
ใช่ใช่เราไม่ได้เรียนแล้วน่ะพลสบายดีหรือเปล่า
กองพลมานี่แม่หิวแล้วแม่ไม่อยากรอนาน แม่ครับนี่เพื่อนบ้านเราต๋องไงที่เขาเคยขายขนมช่วยแม่เขาสมัยผมเด็กๆเอ๊ะกองพลนี่ยังไงก็แม่บอกให้มานี่ โทษทีนะต๋องไปก่อน ยังไม่เข้าใจอีกหรือไงที่แม่ส่งให้ไปเรียนโรงเรียนดีๆก็เพื่อให้ลูกเลือกคบเพื่อน แม่ครับแต่ว่าต๋องเป็นคนขยันนิสัยดีฐานะล่ะแถมไม่ได้เรียนหนังสือ แม่อย่าเพิ่งตัดสินใครแค่เรื่องต้นทุนชีวิตสิครับ เลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วแม่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบเขาจะพลอยทำให้ลูกเสียไปด้วยแล้วกลับบ้านไปก็ไปอ่านหนังสือซะอย่าให้น้อยหน้าลูกใหม่ของพ่อเรา แม่ครับถ้าผมได้ที่หนึ่งเทอมเนี้ยช่วงปิดเทอมผมขอโกรกผมได้ไหมครับ นั่นไงพอไปคุยกับคนแบบนั้นมาก็มีความคิดแปลกๆขึ้นมาเชียวไม่ได้เด็ดขาด
ขอโทษนะจ๊ะสโหนแม่ป่วยแบบนี้ไปทำงานไม่ได้อีกหลายวัน เดือนนี้คงให้ค่าขนมเยอะแบบที่ผ่านมาไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่แม่พักผ่อนเถอะไม่ต้องคิดมากนะคะรักษาตัวให้หายที่จริงหนูก็แย่ที่ผ่านมาหนูสุรุ่ยสุร่ายไปเยอะเลยถึงเวลาที่หนูต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วค่ะ
อะไรกันสโหนเธอให้พวกเรามาตลอด แม่เธอเงินเดือนตั้งเยอะ จะมาเหนียวกับเพื่อนทำไม
แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วไงขอร้องล่ะเข้าใจหน่อยนะแม่เราป่วย บอกตามตรงนะเราอึดอัดต่อไปเนี้ยเราจะไม่เอาอกเอาใจผิดวิธีแบบนี้แล้ว
เออ ได้ แต่พวกเรารวมถึงกลุ่มผู้หญิงในห้องก็จะไม่ไปนั่งกับเธอแล้วนะ
นี่สโหนเธอก็มานั่งกับเราก็ได้เราต้องหามุมสงบสงบอ่านหนังสืออยู่แล้วเฮ้ยกองพลนายเป็นอะไรหรือเปล่าโอเคไหมเห็นหน้าดูซีดๆ ว่าไงนะคะหมอ ลูกฉันเป็นโรคเครียด
ครับ อาจจะเกิดจากการกดดันอะไรบางอย่าง คุณแม่ก็ให้เขารีแลกซ์บ้างนะครับ
นี่ พี่เห็นที่โรงเรียน หลานมันก็เรียนดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ยังไงกองพลก็เป็นแค่เด็กวัยรุ่น เธอก็ลดความเข้มงวดลงบ้างเถอะ
เฮ้ยพล เรื่องจริงเหรอเนี่ย ที่แม่นายยอมให้นายไปเที่ยวสวนสนุกกับพวกเราได้
ใช่ ตอนเนี้ยแม่ใจดีขึ้นมากเลย ส่วนฉันเอง ตอนเนี้ยก็ไม่หวั่นแม้วันมามากแล้ว นั่นก็เพราะตั้งแต่ฉันได้มาเข้าวงดุริยางค์ของโรงเรียน ฉันก็ได้เพื่อนใหม่ๆ รวมถึงรุ่นพี่ที่สนิทเพิ่มขึ้นมา ฉันไม่จำเป็นต้องง้อใยพวกนั้น กลุ่มเพื่อนที่จ้องจะหาแต่ผลประโยชน์อีกต่อไปแล้ว เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าแต่ละเทอมจะเจอเพื่อนดีหรือไม่ดี แต่เราสามารถเข้มแข็งเพื่อที่จะผ่านมันไปได้เสมอนะคะ บางคนหายหน้าหายตาไปเพราะเป็นช่วงสอบ ดังนั้นคนที่ยังอยู่เนี่ยก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ ส่วน FC ใหม่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย